กันมาไหมคะ
ครับ
พันพานุนะเดี๋ยวครู ภูมิ มาไหม ครูพี่พัฒน์เรียกผม
นะครับ
หนึ่ง มาไหมคะ ภูมิ ภาคภูมิบุญมา เขาไปไหนอะบิ๊กภูมิมันไปไหนเนี่ย
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะครู มันไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ เหมือนมันไม่ได้เรียนหลายคาบแล้วอ่ะ
เขามันเข้าคาบครูเตยไหม
อะไรนะ
คาบครูเตยมันเข้าไหมภูมิอะ
อืม
ตอนเช้า ข้าวปูเตยครับ
ไม่เข้าบ้างอ่ะ
ไม่เห็นเข้า
ผมมันก็ไม่
มัน เข้าเฉพาะข้าวปูเตย
หรอ
เห็นนะ
ใช่ แค่นั้นแหละ ที่เหลือก็ไม่เห็นเลย
ไม่ว่างหรือว่ายังไง นิติการ
ภาพครูเตยนี่ก็ไม่ใช่เปล่า
นิติการ ถ้าเจอบอกด้วยนะบอกว่าให้เข้าคาบครูคนอื่นด้วยนะบิ๊กถ้าเจออะบอกครูดาถามหาบอกอย่างงี้ อ่ะนิติการ มาไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ไม่มาศูนย์พอตเตอร์มาไหมคะ อ่ะศูนย์ มาร์ค มา
มาครับ
บิ๊กมาซีหญิง
มาค่ะ
อาร์ม อาร์มอาร์มอาร์ม บีม มาไหมคะ อ่ะศูนย์ กีตาร์
มาครับ
อ้ำ
มาค่ะ
แก้ม พิม ครีม ปาล์มมา บูม ออมสิน
มาค่ะ
เบิร์ด บอส วันนี้ไม่เข้าหรอ อ่ะ นุก กุ้ง ไม่มา แยม ตองเก้า ตัง ซีชาย เอ้ยพลอยพลอยพลอย มาไหมคะ ซีชาย มิ้ว มาปะเนี่ย มิ้ว กอน
มาครับ
ภูมิ
มาครับ
อัญญมัย
เรียบร้อยแล้วค่ะหมดแล้ว
มาใช่ไหม มุกมาไหมเนี่ย กูเห็นเข้ามาไม่ใช่หรือธัญมัยอะไปไหนแล้วล่ะ
ไม่เขาพังอะครูนะถ้าจำไม่ผิดนะไม่
ไม่ใช่เมื่อกี้กูเห็นเขาเข้ามาแล้ว แล้วเขาก็ไปไหนแล้วอ่ะ ทีนี้ทำไม มากัน
โทรศัพท์ร้อนเปล่า
ยังไม่ได้เรียนเลยนะโทรศัพท์ร้อนแล้วเหรอ
เนี่ยครูหนูก็ร้อนเนี่ย ร้อนแบบเมื่อกี้ขนาดขึ้นเตือนอะ
โอเคมาไหมเราวันนี้คนน้อยมากเลยอะ
โอ้โห
อ่ะโอเคค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเข้าเนื้อหาเลยไปดูที่แบบฝึกเรา
เรียนแล้วค่ะ เดียว
อ่ะครูให้นักเรียนทำอะไรคะ แยกตัวประกอบใช่ไหม โดยที่ใช้วิธีการอะไรคะ หารสั้น อ่ะอย่างข้อหนึ่ง นะคะ ข้อหนึ่ง แยกตัวประกอบของจำนวนต่อไปนี้โดยการตั้งหาร ข้อหนึ่ง ถามทีละคนเลยค่ะ คนแรกภูริทัศน์ ได้คำตอบเท่าไหร่คะ ข้อหนึ่ง
ได้
เท่าไหร่นะคะ ถ้ามันดังหนูพิมพ์ตอบมาก็ได้นะคะ พิมพ์มาก็ได้ ตอบอะไรคะ อ่ะไม่มีคำตอบบิ๊กอ่ะบิ๊กก็ได้ข้อหนึ่งบิ๊กค่ะตอบอะไรคะ
ข้อหนึ่งตอบหนึ่งร้อยเท่ากับสองยกกำลังสองคูณห้ายกกำลังสอง
ถูกต้องค่ะเก่งมากนี่เนาะน่าจะให้พิเศษเนาะข้อละหนึ่งคะแนนข้อละหนึ่งคะแนน อ่ะวิธีคิดนะคะก็หารเนาะหนูเอาสองหารก่อนเลยสองหารหนึ่งร้อยได้ห้าสิบครั้งเอาสองหารห้าสิบได้ยี่สิบห้า ห้าห้าเป็นยี่สิบห้านะคะก็จะได้หนึ่งร้อยเท่ากับสองคูณสองคูณห้าคูณห้าเห็นไหมครูบอกว่าให้เธอเอาเป็นรูปถุงเท้าพอหารออกมาเสร็จเป็นจำนวนเฉพาะเนาะหารจนกว่าจะเป็นจำนวนเฉพาะนะคะก็จะได้ข้อหนึ่งออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ นะคะเอาตัวนี้มาคูณกัน สองคูณสองคูณห้าคูณห้าก็จะได้เป็นสองยกกำลังสองคูณห้ากำลังสองนี่คือคำตอบ นะคะถูกต้องต่อไปข้อสองออมสินข้อสองได้เท่าไหร่
ได้สองคูณสามยกกำลังสองคูณเจ็ดค่ะ
สองคูณสามยกกำลังสองคูณเจ็ด ถูกต้องค่ะถูกต้อง ร้อยยี่สิบหกนะคะเอาสองหารก่อนเลยใช่ไหมเอาสองอะไรได้ร้อยยี่สิบหกเนาะ เอ่อครึ่งหนึ่งก็คือหกสิบสามใช่ไหม ก็จะได้เป็นสองหารร้อยยี่สิบหกเหลือหกสิบสามเสร็จแล้วเอาสามไปหารค่ะหรือเธอจะเอาสองหาร มันคิดว่ามันจะลงตัวไหมมันไม่ลงตัวมันต้องสามลูกสามสองหกสามหนึ่งสามเหลือยี่สิบเอ็ดแล้วก็เอาสามหารสามเจ็ดยี่สิบเอ็ดนะคะสามเจ็ดยี่สิบเอ็ดนั่นเองแล้วก็เจ็ดที่ได้อะมันเป็นจำนวนเฉพาะแล้วเราก็เลยหยุด นะคะแล้วก็เอาสองคูณสามคูณสามคูณเจ็ดก็จะได้เป็นสองคูณสองคูณสามคูณสองคูณสามคูณสามคูณเจ็ด เป็นสองคูณสามกำลังสองคูณเจ็ดค่ะคำตอบดังนี้ถูกไหม ถูกโอเค ต่อไปข้อที่สาม ถามอ่าวิชากรค่ะข้อที่สามได้คำตอบเท่าไหร่คะ กร วิชากรตอบข้อสามหน่อยค่ะแล้วเปิดกล้องด้วยนะคะสรวิทย์ด้วย ทำไมชอบปิดกล้องเธอจะอายอะไรกัน เอาวิชากรตอบค่ะถึงไหนแล้วเธอ สะดวกไหมเนี่ย อยากได้เป็นเท่าไหร่ อ่ะหายเลยหักคะแนนดีมั้งเนี่ย เอาหนึ่งสองสามสี่ห้าเอาผ่านเอาปาล์มก็ได้ปาล์มข้อสามค่ะปาล์มแยกได้เป็นเท่าไหร่
สองคูณสามคูณเจ็ดคูณห้าครับ
ถูกต้องค่ะไม่ต้องยกกำลังเลยข้อนี้ สองหารสองร้อยสิบเหลือร้อยห้าสามหารร้อยห้านะคะเหลือเท่าไหร่สามสามเก้านะคะเป็นสามสิบสามเอ้ยสามสิบห้าคือผู้ผิดสามห้าสิบห้าแล้วก็เอาห้าหารสามห้าได้กี่ครั้งห้า หกสามสิบห้าเจ็ดสามสิบห้านะคะก็ได้เป็นสองคูณสามคูณห้าคูณเจ็ด ก็เป็นคำตอบถูกต้องนะคะต่อไปเอาครูพิพัฒน์ค่ะ ภูมิ ครูพิพัฒน์ยักษ์โสมตอบข้อสี่ค่ะได้คำตอบเท่าไหร่
ตอบเลยใช่ไหม
ตอบเลยค่ะ
อืม ตอบเลย
ได้สามคูณสิบสี่คูณห้าคูณห้าใช่คิดอย่างนั้น
ข้อสี่นะ
ผม
ข้อสี่หนูต้องได้คำตอบเหมือนครูสี่ถึงหนูจะเอาอะไรมาหารก็ช่างนะคะอ่ะดูนะเมื่อกี้ที่พูดยังไม่ถูกนะ อ่ะมาดูนะคะว่ามันได้เท่าไหร่ เริ่มลงท้ายด้วยแปดเนี่ยลงท้ายเป็นเลขคู่ครูจะใช้แม่สองก่อนนะคะสองอะไรได้สามสิบสองนะคะสองหนึ่งสองเหลือเศษหนึ่งเป็นสองหกสิบสองแล้วก็สองสี่แปดนะคะเอาสองหารได้ร้อยหกสิบสี่นะคะพอได้ร้อยหกสิบสี่แล้วเอาแม่สองหารอีกนะคะเอาแม่สองหารอีก เนี่ย เนาะเสร็จแล้วเอาแม่สองหารอีก นะคะ หารปุ๊บได้ร้อยหกสิบสี่นะคะเสร็จแล้วเอาแม่สองหารอีกเอาแม่สองหารอีกสองอะไรได้สิบหกสองแปดสิบหกสองสองสี่ก็จะเหลือแปดสิบสองนะคะก็จะได้เป็นแปดสิบสอง แล้วก็เอาสองหารอีกสองสี่แปดนะคะแล้วก็สองหนึ่งสองได้สี่สิบเอ็ดซึ่งสี่สิบเอ็ดเนี่ยมันเป็นจำนวนเฉพาะแล้วสี่เอ็ดสี่เจ็ดไงคะสี่เอ็ดสี่สามสี่เจ็ดอะค่ะ เนาะสี่เอ็ดสี่สามสี่เจ็ด สามตัวนี้เป็นจำนวนเฉพาะเพราะฉะนั้นเราจะหยุดแค่นี้ก็จะได้เป็นสองคูณสองคูณสองคูณสี่สิบเอ็ดก็เป็นสองกำลังสามคูณสี่สิบเอ็ดค่ะคำตอบข้อนี้ ถูกไหมมาร์ค ต่อไปข้อห้าค่ะ ข้อห้าถามมาร์คเลยมาร์คได้คำตอบเท่าไหร่
สองยกกำลังสามคูณสามยกกำลังสองคูณห้า
อืมสองกำลังสามนะคะ คูณสามกำลังสองคูณห้าเอาแม่สองเริ่มแม่สองเหมือนกันเลยสองอะไรได้สามสิบหกนะคะสองหนึ่งสองสองแปดสิบหกเป็นร้อยแปดสิบ แล้วก็สองอะไรได้ร้อยแปดสิบสองเก้าสิบค่ะสองหารร้อยแปดสิบได้เก้าสิบนะคะแล้วก็เอาสองหารเก้าสิบเป็นสี่สิบห้าแล้วก็เอาสามหารสี่สิบห้าค่ะเพราะเอาแม่สองไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่าแม่สองเนี่ยมันไม่มีอะไรแบ่งครึ่งห้าได้นะคะดังนั้นก็เลยต้องเอาแม่สามเอาจำนวนเฉพาะที่เป็นแม่สามมาหารสามหนึ่งสามนะคะสามหนึ่งสาม สามหนึ่งสามเหลือเศษหนึ่งใช่ไหมก็ไปรวมกับห้าเป็นสิบห้าสามห้าสิบห้าสามหารสิบห้าได้สามหารสี่สิบห้าได้สิบห้า แล้วก็เอาแม่สามหารสิบห้าอีกทีนึงสามห้าสิบห้าจบที่ห้า เพราะว่าห้าเป็นจำนวนเฉพาะแล้วเธอก็ตอบสิคะรออะไรเป็นสองกำลังสามแล้วก็สามกำลังสองแล้วก็ห้า นะคะ ดังนี้เนาะถูกต้อง ต่อไปข้อที่หก พอตเตอร์ข้อที่หกค่ะ ตอบอะไรคะ เนี่ยมันปิดกล้องหนีเนี่ยปิดกล้องแล้วครูก็ไม่เห็นไงเนี่ยปิดกล้องเนี่ยเธอตอบอะไรพอตเตอร์ ตอบอะไรคะ ตอบอะไร
เอ่ม สอง เจ็ดสองร้อยเจ็ดสิบสอง
อะไรคะ
สองร้อยเจ็ดสิบสอง
ไม่ใช่ หาออกมาเป็นตัวประกอบได้เท่าไหร่คำตอบข้อหกอะ
อะไรน้อยที่สุด
ข้อหกได้คำตอบเท่าไหร่พอตเตอร์
สองร้อยเจ็ดสิบสองครับ
ผิดครูไม่ได้ให้เธอหาผลลัพธ์ครูให้เธอแยกตัวประกอบ สองร้อยเจ็ด
อ๋อ
สองร้อยเจ็ดสองมันได้แค่ขั้นเดียวเองพอตเตอร์เธอต้องหาจนจบเหมือนข้อห้าดิเธอเห็นข้อห้าครูไหมเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมคะ
สองยกกำลังห้าคูณสิบเจ็ด
เออแค่นั้นแหละที่ต้องการนะคะคำตอบคือสองกำลังห้าคูณสิบเจ็ดนะคะ เออก็จะเป็นสองหารห้าสี่สี่ได้สองเจ็ดสองเหมือนที่เพื่อนพูดเมื่อกี้แล้วก็เอาแม่สองหารอีกครั้งหนึ่งเข้าใจไหมคะสองหารสองร้อยเจ็ดสิบสองได้เป็นหนึ่งร้อยเท่าไหร่คะหนึ่งร้อยสามสิบหกใช่ไหมเออแล้วก็เอาสองหารร้อยสามสิบหกอีกทีนึงก็จะได้เป็นหกสิบแปดก็เอาสองหารหกสิบแปดก็จะได้เป็นสามสิบสี่ สองหารสามสิบสี่เหลือสิบเจ็ด สิบเจ็ดหยุดแล้วค่ะเพราะสิบเจ็ดเป็นจำนวนเฉพาะก็จะได้เป็นสองกำลังห้าคูณสิบเจ็ดคูณแค่นี้ค่ะคำตอบ ถูกไหม ลากไส้เลยอ่ะ เกือบไม่รอด อ่ะ ต่อไป ข้อที่เจ็ด ข้อที่เจ็ด ถาม ไอ้เจ้าธัญไมเปิดไมค์ไม่ได้อ่ะ ตอบครูได้ไหมเนี่ย ไมค์เสีย ผ่านไปก่อน
เปิดได้แล้วค่ะ
ได้แล้วเหรอ อ่ะโอเค ตอบอะไรข้อเจ็ดลูก
ข้อ ข้อเจ็ดหนูตอบสองยกกำลังสามคูณสามคูณสิบเจ็ดค่ะ
คูณสามคูณสิบเจ็ดเหรอ
ค่ะ
เธอหารผิดขั้นไหนเนี่ย ผิด เธอหารผิดไปขั้นนึงเนี่ย เช็คสิผิดขั้นไหน อ่ะ ลงท้ายแปดเอาสองหารค่ะ สองอะไรได้หกร้อยแปด สามร้อยกว่าค่ะ ครึ่งหนึ่ง สามร้อยสี่เนาะสามร้อยสี่ ก็เอาสองหารได้สามร้อยสี่ เสร็จแล้วเอาสองหารอีก สองอะไรได้สามร้อยสี่ สองร้อยห้าสิบสองค่ะ สองหารสามร้อยสี่ได้ร้อยห้าสิบสอง ก็เอาสองหารอีก อ่ะ สองอะไรได้ หนึ่งห้าสอง
เจ็ดสิบหก
สองเจ็ดสิบสี่ใช่ไหม เหลือเศษหนึ่งเนาะ รวมเป็นสิบสอง สองหกสิบสองค่ะ เอาสองหารอีก สอง สาม หก เจ็ดลบหกเหลือหนึ่ง เอาหนึ่งไปทดกับสิบกับหกเป็นสิบหก สองอะไรได้สิบหก สองแปดสิบหก หารอีก สองอะไรได้สามสิบแปด สองหนึ่งสอง เหลือเศษหนึ่งนะคะ ไปรวมเป็นสิบแปด สองเก้าสิบแปด อ่ะ สิบเก้าหารไม่ได้แล้ว สิบเก้าเป็นจำนวนเฉพาะ เพราะฉะนั้นตอบอะไรคะ สองกำลังห้าคูณสิบเก้าค่ะลูก ถูกไหมเนี่ย อย่างนี้นะ ธัญมัยเธอ ผิดขั้นไหน เช็คยัง หารตรงไหนผิด
แล้วค่ะ
ผิดใช่ไหม
ผิดตรงหนึ่งร้อยห้าสิบสองเลย
อืม อืม ต่อไปข้อแปด มิว ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่อ่ะเดี๋ยวหนูไปเช็คชื่อกับครูทีหลังด้วยนะ เพราะว่าครูเช็คเธอขาดไปแล้วค่ะ ถ้าไม่เช็คเธอก็จะโดนเช็คขาดนะคะ อ่ะมิวมิวมิวตอบข้อแปดหน่อยค่ะ
หนูตอบสองกำลังสี่คูณสี่สิบเจ็ดค่ะ
ถูกต้องค่ะสองกำลังสี่คูณสี่สิบเจ็ด เอาสองหารเจ็ดร้อยห้าสิบสองนึกอะไรไม่ออกใช้สองไว้ก่อนลงท้ายเลขคู่อ่ะนึกอะไรไม่ออกใช้สองไว้ก่อนนะคะลงท้ายด้วยเลขคู่เลขศูนย์อะไรเงี้ยไม่งั้นก็แม่ห้า ลองดูนะคะลองดูก็ไม่เสียหาย อ่ะลงท้ายแม่เลขสองใช้แม่สองสองอะไรได้เจ็ดห้าสองสองร้อย ไม่ถึงหรอกได้แค่สามร้อยเนาะสามร้อยเจ็ดสิบหกค่ะครึ่งหนึ่งเจ็ดร้อยห้าสิบสองคือสามร้อยเจ็ดสิบหกนะคะก็หารได้สามร้อยเจ็ดสิบหกเสร็จแล้วเอาสองหารอีกนะคะสองอะไรได้สามเจ็ดหก สองหนึ่งสองค่ะสามลบสองเหลือหนึ่งไปทดกับเจ็ดเป็นสิบเจ็ดสองแปดสิบหกนะคะสิบเจ็ดลบสิบหกเหลือเศษหนึ่งไปทดกับหกแล้วก็สองแปดสิบหกได้ร้อยแปดแปด นะคะ หารให้ทันเด้อแล้วก็สองหารร้อยแปดแปดอีกครึ่งหนึ่งร้อยแปดแปดคือ เก้าสิบสี่นะคะเอาสองหารเก้าสิบสี่อีก ก็จะเป็นเท่าไหร่คะสี่สิบเจ็ด หยุดแค่นี้สี่เจ็ดเป็น จำนวนเฉพาะแล้วค่ะตอบได้เลยสองกำลังสี่คูณสี่สิบเจ็ด อ่ะผ่าน ตรวจอย่างรวดเร็วค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบผ่านนะคะ ต่อไปข้อที่เก้า ฉัตรสุดา ตอบอะไรคะ ฮัลโหล ยังอยู่กับครูไหมคะ ตอบได้ไหมเปิดไมค์ได้ไหมคะ ฉัตรสุดาเอ้ยอยู่กับครูไหมลูก
อะไรนะคะ
ตอบอะไร ข้อเก้าตอบอะไร
สองคูณสามยกกำลังสองคูณห้าค่ะ
สองคูณสามกำลังอะไรนะ
กำลังสองค่ะ แล้วก็คูณห้าค่ะ
อ่ะ สามกำลังสองเธอเช็คคำตอบยังว่ามันถูกอ่ะ อ่ะ ข้อนี้สามไม่ใช่กำลังสองนะคะผิดที่สาม อ่ะมาดูซิมันต้องหารด้วยสามกี่ครั้ง อ่ะขั้นที่หนึ่งเอาสองหารค่ะสองอะไรได้แปดร้อยสิบสี่ร้อยห้าค่ะสามหารสี่ร้อยห้าค่ะเพราะแม่สองหารไม่ได้ค่ะลงท้ายด้วยห้าไม่มีแม่สองมาหารมันได้ ดังนั้นจึงใช้แม่สามเข้ามาแทนสามหนึ่งสามสี่ลบสามเหลือ หนึ่งเป็นสิบนะคะสามสามเก้าสามห้าสิบห้าสามร้อยร้อยสามสิบห้านะคะเอาสามหารร้อยสามห้าอีกนะคะสามอะไรได้สิบสาม เอาแค่ใกล้เคียงค่ะเพราะมันไม่มีสามสี่สิบสองค่ะเหลือหนึ่งเป็นสิบห้าสามห้าสิบห้าเป็นสี่สิบห้าเอาแม่อะไรหารอีก เธอจะใช้แม่ห้าเลยเหรอ ถ้าเธอใช้แม่ห้าก็ได้นะ แต่เธอก็ต้องหาจนกว่าจะมันจะเป็นเศษส่วนอย่างต่ำอะค่ะ เอ้ยไม่ใช่ หารจนเป็นจำนวนเฉพาะ โอ๊ย สับสนแล้วครูอะสอนเศษส่วนด้วยอะอะ หารอีกนะคะ เอาสามหารเลยค่ะสามหนึ่งสามเหลือเศษหนึ่งเป็นสิบห้าสามห้าสิบห้าแม่สิบห้าเอาสามอีกสามห้าสิบห้าเอาจบ เพราะฉะนั้นมีสามตั้งสี่ตัว ตอบสองคูณสามกำลังสี่คูณห้าค่ะ ถูกเนาะ อ่ะ ชึบชึบชึบดังนี้ค่ะ โอเคไหม ต่อไปข้อสิบ ข้อสิบใครอยากตอบ อ้ำ ข้อสิบค่ะ ตอบอะไร
เอ่อ สอง คูณสามยกกำลังสามคูณสิบเจ็ดค่ะ
ถูกต้องค่ะ ได้ดังนี้นะ สองยกคูณสามกำลังสามคูณสิบเจ็ดค่ะ นี่คือคำตอบเนาะ หารมาเรื่อยๆดังนี้ ใครที่ไม่ได้แบบนี้แสดงว่าเธอหารผิด อ่ะ สองสี่ ห้าเก้านะคะ ครึ่งหนึ่งแล้วก็เอาสามมาหารสามหารจนเหลือเศษสิบเจ็ดสิบเจ็ดเป็นจำนวนเฉพาะนะคะ เราก็เลยต้องหยุดแค่นี้ แล้วก็จับมาคูณกันได้คำตอบดังนี้ค่ะ ถูกต้องเช็คเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าใครถูกตรวจถูกค่ะ ต่อไปข้อสิบเอ็ดกับข้อสิบสองอ่ะข้อสิบเอ็ดมา ถาม ธีรพงศ์สุดไทย ธีรพงศ์สุดไทยค่ะ อาร์มปะ ใช่ไหม
เอิร์ธครู
เอิร์ธ อ่ะเอิร์ธมาเอิร์ธ อ๋ออ่างเหมือนกันอ่ะ <laughs> เอามา เอิร์ธตอบอะไร รอเอิร์ธอยู่นะคะ ไปไหนแล้วน่ะ ถามปุ๊บออกปั๊บเลยถามปุ๊บออกปั๊บอ่ะจริงๆอ่ะไปไหนแล้วน่ะ หายไปไหนน่ะ อ่ะงั้นเปลี่ยนคนค่ะณัฐวุฒิเรื่อศรีจันทร์ค่ะณัฐวุฒิมาหนึ่งตอบอะไรข้อสิบเอ็ด เข้ามาที่หลังเนี่ยครูเช็คขาดไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวเธอต้องไป
สอง
เช็คกับ
สองกำลัง สองคูณสามกำลังสามคูณสิบเจ็ด ใช่ไหม
สองคูณ
คูณสามกำลังสามคูณสิบเจ็ด
ข้อสิบเอ็ดนะ
ใช่ครับ
มันไม่ใช่อ่ะ อ่ะ
ไม่ใช่เหรอ
เธอเธอหารด้วยอะไรอ่ะ ครูเริ่มให้ตรงนี้ก่อน
ผมหารเนี่ยสาม
อ่ะเอาสองหารเธอเริ่มด้วยอะไรหารหนึ่ง
ผมเอาสามหารนะสิ
สามหารได้
ผิดเลย
สามหารได้ปะ
ผิดตั้งแต่ต้นเลยอะ
ไม่ไม่ไม่ถ้าสามหารมันก็ยังได้ไง
นะครับ
ถ้าสามหารมันก็ครูลองนะอ่ะเอาสามหาร สามสามเก้าเหลือเศษหนึ่งเป็นสิบสามสามเก้าเหลือเศษหนึ่งเป็นสิบแปดสามร้อยสิบแปด สามหกสิบแปดปะ
สามอะไรได้ สามหกครับ
สามหกแล้วก็เอาสามอีกอ่ะสามสิบเอ็ดสามสองอีกอ่ะเอาแม่อะไรอีก สามได้ไหมไม่ได้แม่สอง
ไม่ได้
สองห้าสิบนะคะสองห้าสิบเหลือเศษหนึ่งเป็นสิบสองสองหกสิบสองอ่ะ เอาแม่สองอีกสอง สองสี่เหลือเศษหนึ่งเป็นสิบหกสองแปดสิบหกแม่อะไรอีก สอง สองหนึ่งสองสองสี่แปดเอาแม่อะไรคะเจ็ดได้ไหม
สอง
เจ็ด
เจ็ดได้ครับ
ได้เจ็ดสองสิบสี่ อ่ะ
โอเค ผิดเลยผิด
มันก็จะได้มีสองกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าสี่ตัวก็เป็นสองกำลังสี่คูณสามกี่ตัวหนึ่งสอง คูณสามกำลังสองแล้วก็คูณเจ็ด คำตอบที่ได้เป็นอย่างนี้นะคะเด็กๆสองกำลังสี่คูณสามกำลังสองคูณเจ็ดนะคะ
โอเค โอเคผิด ผิดผิด ผิดยับเลย
ผิดตรงไหนอ่ะผิดตรงไหน
ห้าสิบหกเลยครับเตเริ่มไปเลยผิดห้าสิบหกไปเลยอ่ะ
นี่กันเนี่ยนะ
แต่ห้าสิบหกนะ
ใช่จากห้าสิบหกไปเลยอ่ะ
ผิดยังไงวะเอาอะไรหารห้าสิบหก
ไม่ครู ผมผมเอาห้าห้าสิบเอ็ดไปไปไปหารไปหารร้อย ร้อยสิบสอง
เอาห้าสิบเอ็ดไปหาร
ใช่ครู
ห้าสิบเอ็ดบวกห้าสิบเอ็ดเป็นร้อยสิบเอ็ดเงี้ย ฮะ อ๋อเป็นร้อยสิบสองว่างั้นเป็นร้อยสิบสอง ตายแล้วเพิ่งรู้เนี่ยห้าบวกห้าเป็นสิบเอ็ดอะอ้าว
ครับ
ร้อยสองสิคะ
โอเคผิดไปแล้ว
แต่แบบนี้นะอันนี้คนที่มาแนวทางเอาสามมาก่อนเธอจะมาต้นทางยังไงปลายทางคือจุดหมายเดียวกันเท่านั้นนะคะ อ่ะทีนี้มาดูของเฉลยเขาบ้างเฉลยเขามาแนวนี้สอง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 แล้วค่อยมาสามสามเจ็ด แต่ปลายทางคือจุดหมายเดียวกันค่ะ โอเคเนาะ อ่ะต่อไปข้อสุดท้ายข้อที่สิบสองใครอยากตอบข้อนี้ เชิญเลยจ้า
ผิดยับเลย
ใครอยากตอบข้อนี้คะ ตอบอะไรข้อสิบสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เลขที่สิบเอ็ดค่ะใครเลขที่สิบเอ็ดคะ เลขที่สิบเอ็ดค่ะ เลขที่สิบเอ็ด เด็ก หญิงนันทวันคุณชื่นอยู่ไหมคะไอโฟน ไอโฟนไม่มาวันนี้ เปลี่ยนค่ะขอเลขที่ สิบ ศตวรรษก็ไม่มาอีกอะ อ่ะใครอยากตอบตอบเลย เร็ว สิบสองตอบอะไร สิบสองตอบอะไรจ๊ะเอาบิ๊กตอบ
หนูได้สองยกกำลังสองคูณสามคูณห้าคูณสิบเจ็ด
เออแค่นั้นแหละถูกต้องค่ะ เอาไปเลยค่ะบวกไปเลยค่ะหนึ่งคะแนน
โอ้ อืมได้แบบงง
บวกไปเลยค่ะหนึ่งคะแนน ความสามารถในการกล้าตอบเนาะอ่ะ ได้แบบนี้นะคะเอาสองหารก่อนหรือเธอจะเธอจะเริ่มที่เอาสองหารหรือเอาสามหารเอาห้าหารเธอจะเริ่มที่อะไรก็ช่างแต่สุดท้ายเธอจะได้คำตอบเท่ากันถ้าเธอหารถูกนะคะ เนาะ
เหมือนกันเป๊ะเลย
อย่าง ถ้าครูเริ่มสองนะคะ ถ้าครูเริ่มสองนักเรียนมันจะหมดเวลานะถ้าหมดเดี๋ยวเข้ามาใหม่เนาะ ถ้ามันเริ่มสองก็จะได้มาแนวนี้เนาะคำตอบอยู่ที่เดียวกันค่ะสองกำลังสองคูณสามคูณห้าคูณสิบเจ็ดถูกหมดไหมใครถูกสิบสองข้อ
ครูครูราครับ
คะ
ผมผมทำคนละ ผม